ดีครับพี่น้องหอนงานแล้วนะครับสำหรับเอ่อนะครับ วันนี้มีสมบัติแจกนะครับ จากทางคุณศรีสุขนะครับจำกัดนะครับสามโมมีลำเพื่อน Official ครับพี่น้อง เออ นี่ละผู้นี้เราไปปีนอันผู้นี้เราไปปีนอันตึกเบิ้งไปปีนตึกไทยเมื่อวานนี่เออร่วมจอยยิง เสียงกรีดการ์ดยิง
จริงๆแล้วเขาเป็นลูกนายก
อ่ะรุ่นนายกรัฐมนตรี
มาอย่างเงี้ยไปคุย
ว่าแต่ว่าแต่หอเขาเจ้าขึ้นได้บ่ได้แท้อันน้ำกวนเขาเจ้าเข้าไปที่หลัง <laughs> นะครับมื้อนี้กาดมื้อนี้มาเลยพี่น้องกาดกาดสอหองานดีดี ดีสุนายแต่ว่าสิโหดหรือบ่โหดนั่นต้องมาเบิ่งด้วยตาเปล่า <laughs> ต้องมาเบิ่งด้วยตัวเองนะครับ สวัสดีเสี่ยนนท์ครับ
สวัสดีครับพี่ช้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ
เขาจะนั่ง้ไป
ย แล้วล่ะครับแล้วแล้วนะครับ
มีครับก็กินอิ่มเนี่ยนั่งย่อยอยู่เนี่ย
เป็นไงนะครับมื้อนี้
มาเป็นตะมวนอยู่ดิ
เป็นตาม่วน
หลายอย่างหลายเหตุการณ์อยู่
บ่แม่นเป็นตาล่ะ
เพราะว่า
ม่วนแท้แน่นอน เจอเหตุการณ์ได้แน่ครับ
หลายศิลปินอยู่เด้มื้อนี้ทั้งจินตลาพูนลาภ
ปาจิตรลาพูนลาภ
ทั้งอันน้องๆจากหมอลำไอดอล
มื้อนี้ก็มาบ่ครับ
เมียนเมียน
หมอลำไอดอลโอ้ศิลปิน
น้องออฟน้องพาว
อ๋อน้องออฟน้องพาวเนาะจิตรลาพูนลาภเจ้าของผลงานเพลงน้ำตาล้นบนเถียงนา
แตงโมแตงโมแตงโม
เออแตงโมจินตลาเอ่อน้ำตาสาวาลิน
โอ้ยหลายขั้นไรเพลง
หลายบักคักคันเพลงเล่านี่
แต่คอยเป็นเด็กน้อยจะมาเท่าปานนี้
เพลงเล่านี่ประมาณพัน
สาววาลินวันนี้ต้องกินน้ำตา
ยังก็น้ำตาแต่ว่าน้ำตาเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นพี่น้องก็บ่สิดังได้ก็อย่างว่าเพิ่นมีเอกลักษณ์แหละเนาะ
ยอด
สาวาลิน <laughs> วันนี้ต้องกินน้ำตาอารมณ์ปาดเอาพี่น้องมื้อนี้กาดงานดีแล้วก็ดูได้ยินข่าวว่าโหด โหดอยู่เด้พี่น้อง
มิเตอร์รอเรามิเตอร์รอ
มีแต่รอๆแล้วก็โหดอยู่นิดนึงจะโหดบ่โหดพุ่นน่ะเสี่ยนนท์ก็ได้ปั๊ม
ปั๊มครับปั๊ม
เสี่ยนนท์ก็ได้ปั๊มแขน
เพื่อความเรียบร้อยฝากพี่น้องเขาคุ้มเลยครับวันนี้ร้อยสิบเก้าบาทเด้อพี่น้องครับจบคลิปนี้ปั๊บกับเขาคุ้มรถ
โอ้มื้อนี้ คลิปนี้จบปั๊บเข้ากลุ่มเลยเนาะครับเนาะ
เมนครับ
ร้อยสิบเก้าบาทครับมื้อนี้นะครับ
ร้อยสิบเก้าบาท
มื้อนี้มื้อเดียวนะครับพี่น้อง
เมน
พอครับจิตรลาพูนลาภนะครับ แล้วก็หมอลำไอดอลนะครับ
เปิดเพลงได้ไปเปิดได้บัมบัมบัมไปเลย
เอ ออย่าว่า อี ดี เอ็ม ทอ
เปิดเปิด
โอ้เดี๋ยวมาฮอดเลยเด้อนั่นแม่นน้องออบบ่นั่น
ไหน
บ่แม่น
โมเมนเห็นแต่น้องเผาเหรอมันจะบ่ายโมงหมดเลย
บ่แม่นน้องออบครับบ่แม่นอ๋อทีมงานอัน
ไปทำวันนี้ล่ะ
อันอิหยังก็มายามิวสิกเฟสติวัล วันนี้ขอบคุณเสี่ย อิหยังก็สวรรค์
สวรรค์เอนเตอร์เทน
สวรรค์เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
เทนซื้อ
สวรรค์เอนเตอร์เทน <laughs> สวรรค์เอนเตอร์เทนนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังถึงขั้นตอน check sound เช็คเสียง sound check นะครับตอนนี้ไฟกำลังขึ้นแล้วจะเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลัง ตรวจความเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ทางด้าน ทางด้านสมโอทีก็กำลัง จะเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวแช่เย็นจักหน้อยหนึ่งให้มันเย็นๆ แซ่บๆพี่น้องจะสิแจกนะครับพี่น้อง วันนี้กำลังใจทีมงานทุกๆคนนะครับว่าจะเป็นทีมงานไลฟ์สดนะครับจูดี้ โปรดักชั่นนะครับพี่น้องครับ โอ้ย ว่าคุณจะดามน้ำไหมบ่เฮียแตก คนอันลั่งมาซอยบนตรงนั้น มีงานชัยภูมิอีกบ่ครับนี่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
พฤศจิกา
ธันวา
เออท่านมา
พฤศจิกาไกลมาแล้ว
เข้าดาวเข้าดาว
ไปเข้าดาวครับพี่น้องสามสิบเอ็ดธันวา
วันอยู่วันโน้น
โอ้มันอยู่บ้านโน่นเออแม่นอยู่ผมลืม
บนโนนสำราญอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ
เดี๋ยวจะพาไปหาหลวงพ่อพี่น้อง
บ้านสร้างอยู่บ้านยังเหรอ
บ้านงิ้วบ้านโน่น บ้านงิ้ว
มันอยู่บ่
ครับ บ่แม่นหลวงพ่อน่ะอยู่บ้านงิ้ว
บ่บ้านบ้านสร้างไหม
บ้านค่ายครับ
อยู่ในบ้านค่ายเลยบ่
แม่น แต่ว่ามันขาย มันขายถิ่มหมดแล้วล่ะ พี่น้องบ้านค่ายก็กระจัดกระจาย ป้าก็ไปอยู่บ้านงิ้ว ป้าไปอยู่บ้านงิ้วก็เลยอั่นเอาหลวงพ่อไปบวชอยู่บ้านงิ้วครับ
พอได้แท้นี่บ่
แม่นครับพ่อแท้ๆครับ ในบ้านค่ายก็เลยเหลือแต่พี่น้อง แต่ว่าที่ดินที่หยังบ่มีแล้วนะครับ
อยู่สีเกตกันเองบ่แล้วติ
<laughs> ไปใหญ่อยู่ศรีสะเกษพู้นล่ะครับ <coughs> เกิดอยู่ศรีสะเกษใหญ่ศรีสะเกษแต่ว่าช่วงน้อยๆก่อนก่อนเข้าอนุบาลก็
มีเสียชัยภูมิ
มามานำพ่ออยู่ก่อนเข้าอนุบาลก็มาอ้อมผ้าแสดงช้างนำพ่อนี่ล่ะ
เลยได้ซื้อสร้างเลยว่าติ
ก็เลยได้ซื้อช้างแล้วเราไปเราไปเป็นควาญช้าง
บ้านค่ายเนาะเมื่อวานนี้ไปเลี้ยงสร้างเนาะ
แม่นครับบ้านค่ายเป็นช้างหมื่นแพ้ว
บ้านแพ้ว
<coughs> บ้านค่ายหมื่นแพ้วนะครับเอาครับพี่น้องครับจะเริ่มทำการแสดงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับลำเลียงก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝ่ามามวนมายาวกับเตเว่นเว้นครับพี่น้องครับพอกันอย่างแน่นอนครับครับเอื้อยจินตลาพูนลาภกับผลงานเพลงล่าสุดครับซิงเกิลใหม่ของเพิ่นล่าสุดนะครับภูมโนลมตมใจนะครับพี่น้องอยากฟังเพลงอันนั้นแม่นอันน้ำตาล้นบวงเถียงนาเพราะว่าสิได้ฟังลูกคอเก้าสิบเก้าสั้นของเพิ่นมันยังสิแก้วบ่เนาะครับพี่น้องครับต้องได้ฟังอย่างแท้แน่นอนพี่น้องเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ไปซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับสวัสดีเจบีครับอ้าวน้องก็มาบัดนี้สวัสดีครับโอ้ยยางซื่อๆกับเฮียแตกนี่นะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวน้องสร้างขออนุญาตเขาไปแต่งตัวก่อนนะครับเด้อแต่งหน้าแต่งตานะครับพอกันทุ่มเครื่องครับพี่น้องครับอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรกลุ่มปิดเด้อครับเด้อสวัสดีครับ
รถใครนะฮะ รถอะไรนะ ตู้สีเขาไม่รู้เลยครับน้องน่าจะอยู่ใช้ไม่ได้ครับผมกำลังรอ
แม่สวัสดีครับ